มะยมเงินมะยมทองเนี่ย เวลากลางคืนนะครับเวลากลางคืนใบจะหุบ ช่วงเย็นๆไปแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มหุบแล้วใบ แล้วพอตอนเช้าๆเนี่ยใบเขาก็จะกางออกค่อยๆกางออก แล้วก็ใบก็จะสี สีเป็นลักษณะเขียว แล้วก็ปนแดงอย่างนี้ คือลักษณะของต้นเล็กต้นมะยมเงินมะยมทองเด็กนั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดพอโตไปแล้วเนี่ย ใบเขาก็จะเขียวจัดเลย อย่างลักษณะต้นเนี้ยเริ่มโตแล้ว เห็นไหม จะเขียว จะเขียวจัดเลยบางคนดูบางคนที่แบบเป็นพวกแบบมือใหม่ปลูกต้นมะยมเงินมะยมทองแล้วอยากจะเป็นเซียนไปทำคลิปอะไรต่างๆนะไปทำคลิปต่างๆนานาใน อ่า TikTok บ้างใน Facebook หรืออะไรบ้างก็แล้วแต่ ที่ผมเคยเข้าไปดู